แสดงว่ามึงจะเอาบ้านกูตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ยินดีด้วยครับ ในที่สุด ลูกชายของคุณศรีดาฤทธินาถโกศล ก็มีสมองแล้ว
ไอ้ศิลา ไอ้ศิลา เฮ้ย มึงก็มีแค่สัญญาที่กูเป็นหนี้มึงเหรอวะ มึงไม่มีหลักฐานว่ากูจะยกบ้านให้มึง กูจะแจ้งตำรวจ กูจะแจ้งตำรวจมาลากคอมึง ทอง อีทอง มึงไปแจ้งตำรวจดิ ไป
ไม่ต้องแจ้ง